ชั้นหนึ่ง มีเพื่อน
โอ้โห มีสองตัวทางนี้ด้วย
สวย
หมดหมดหมด
หมด
บอทมายุงเปล่า
มีบอทมา
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง F โฟร์ เค นะครับ วันนี้มาเล่นคนเดียวนะครับ สุ่มมา หาทีมเอาข้างหน้าแล้วครับ โอเค เดี๋ยวหาปืนก่อน
Enemies ahead!
เอ เค ยู ซี เกือบตาย เกือบโดนปืนพกยิงตายเมื่อกี้โอเคเห็นละซุ่มอยู่ข้างบนซะด้วย อยู่ตรงผมหนึ่งตัวอยู่ดาดฟ้า ตึกสีฟ้า
前方に敵がいるよ。
ใช่ใช่ใช่อยู่ดาดฟ้าเลย วิ่งกระสุนเข้าหัวพอดี
I got supplies!
อือหือ
ตรงที่คิว
I got supplies.
มันซ้ำเลยเหรอ
เสร็จละข้ามข้ามถนนละ
มันกำลังข้ามถนน อืมอืมตรงศพพี่กิว
โอ้โห สเปรย์
โอ้โห
ยังไม่หมดอ่ะ
เป็นไงอย่างเฟี้ยวโฮโลด้วย
ยังไม่หมด
โฮโลร้อยเมตรอะเคยเห็นปะคนแต่ต้องเล่นกิฟแดงตลอดเฟี้ยว
เอาเรื่อง หญิงโหดว่ะ
ไปดิไปเอามัน
ลอง
เดินมาแล้ว เพื่อนมันเดินออกมา ตรงไหน ที่ยิงอ่ะ ในบ้าน
ตรงที่คิวเลยตรงนี่เลย
Enemies ahead!
前方に敵がいるよ。
มีมีในบ้าน มันอยู่ในบ้าน
ใครระเบิดยัดเลย
มีอยู่ลูกเดียวอะเหลือกี่ตัววะชั้นหนึ่ง มีอีกเพื่อน
โอ้โหมีสองตัวทางนี้ด้วยหมดหมดหมด
สวย หมด
บอทมายุงเปล่า
มีบอทมา ฟัง มายิงบอทดิ ไปไหนแล้ว มียาไหมเพื่อน เฮ้ยคุณเดินชนหน้ากับบอทเลยอะมาอีกแล้ว มียาไหม
มีแต่เบนเน็ต
เมายากับผมครับ เบอร์ไหนเบอร์สองเหรอ ได้ยายัง
ยังอะเอ้ยมันอยู่บ้านขวาวะ
เฮ้ยหมู่บ้านข้าง
เนี่ยตอนแรกมันอยู่เนี่ย นี่ไงรถมัน
เฮ้ยได้ยินเสียง
เนี่ยมันเคาะ
เอ้ย
ระเบิด
มาเนี่ย
ใครปา บ้านหลังกูเปล่าวะมันสโมกอยู่ข้างบนเหรอ
ก็ไม่จากเนี่ย
มีมีคนอยู่บนบ้านนะ
บ้านเราใช่ไหมด่านฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เพื่อนขึ้นมาหน่อยดิ
ได้ยินเสียงคานอ่ะ
ปาเน็ต
อุ้ย
เอ้า
เพื่อนมัน
บอกแล้วอ่ะ
มันมันอยู่บนหลังคาใช่ปะ
เขา เขาดาวอยู่เขาดาวอยู่
ใช่ใช่ใช่เพื่อนมันน่าจะขอสไนอยู่
มีเลือดป่ะน่ะ
มีมีค่ะ
เบอร์สามระวังนะ
มันตายแล้วนี่
ไม่ไม่มันดาว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวยิงแบบมาจากระยะไกลเห็นละเห็นละเห็นละ
ใครปาอะไรมา
เราเราปาสโมกเราปาสโมกเห็นละตัวหนึ่งอ่ะ
Marked a location.
บ้านแดง
อยู่ชั้นไหนเพื่อน
ชั้นสอง
แม่อยู่ชั้นสาม
โอ้โหเออมันอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้นสามตรงชั้นสามกูได้ข้างล่างเลย
เอ้ยมันโดนระเบิดขวดมึงนี่หว่า
เออ
อืมถอยหลังมาดึงกูหน่อยมันน่าจะเหลืออีกตัวหนึงอะ
มึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
Get in the car.
อยู่ข้างบน
เออ
ตายแล้ว
แล้วมึงกระโดดลงไปไหนมา
กูก็นึกอยู่ข้างล่าง
จะตายแล้ว
มีคูณสี่คูณสามมาเอาเปล่า
ก็เอาเอาคุณสี่มาให้หน่อยจะเป็นราคา
แล้วก็กระสุนเขียวเยอะเลย
กระสุนเขียวมีสาม
แล้วก็มีที่เก็บเสียงสไนด้วยเอาเปล่า
เอามาก็ได้เพื่อนเอาหมดอะแล้วนะ
มียาน้ำไหมเพื่อน
เก็บยามาเผื่อด้วย ไม่แน่ใจนะ ลืมลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
ไอเนี้ยมีคูณสี่แล้วก็ที่เก็บเสียง
กล่องเกลืออะไร
แถวเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่า รอดูวงก่อน
อืมอืมอืมกล่องเกลืออะไรอะ
พี่คิวถ้าพี่คิวไม่เปิดไมค์อะหนูจะไอ้นี่แล้วนะเลิกเล่นแล้วนะ ตีอย่างเงี้ยต้องเปิดไมค์ทุกคน
เฮ้ยรถ
นั่นไง
นั่นไง
รถรถ
วาซันวาซัน
ข้างหลัง เอ้ยมีรถมาจะผ่าน
หายแล้ว
มันจอดปะวะ จอดเว้ย
จอดไหนวะเอาตัวไหนก่อนเนี่ย
เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยมันโดนยิงแล้ว
Enemies ahead!
มันบวกอีก
ตาย
มันโดน
ตีหนึ่ง
แล้วตายแล้ว
ยิงไปแล้ว เออ ตายต่อหน้าต่อตาเลยอะ ตีหลังเขาอะระวัง
มันก็ เฮ้ยมึงเน็ตกูมันไม่ดีว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห เพื่อนข้างล่างเต็ม เลย
Enemies ahead!
คุยกับเราไม่ต้องใส่ใส่ถุง
มีตัว
เบอร์สองใจเย็นใจเย็น
เรียบเรา ตรงไหนนะ
ตาย
เห็นละ
มีอีกมีอีก คนละตี
ตรงนี้
前方に敵がいるよ。
อืมอืมคนละตี กูเสียวไอ้ตัวนั้นเสือกจัง
ไอตัวมอไซค์อยู่ข้างหลังนะอย่าลืม
มันมกมันมกมันมก
เออเพื่อนมันดาวอยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ยนี่ไงตัวมอไซค์ใช่ปะ ยังไงมันกำลังไปดึงเพื่อน มันน่าจะอยู่กับเราอะ เนี่ย เพื่อนมันดาวอยู่นะ
Enemies ahead!
มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละสมมติอ่ะ
วงมัน ซื้อแล้วต้อง
เอ้ย
อยากจะไปเอา
ซื้อดิ
มันเยอะย้ายมาตรงนี้ละ
ระเบิดมา
นั่นไงซื้อไปละ
ได้ไงวะ
ดูวงดิบอกว่า
บอกแล้วว่าสามสามปะ
อ่านวงมาดี
前方に敵がいるよ。
เออมันอยู่แถวนั้นแหละ
วงแชมป์นี่หว่า
เอ้ยมีตัวตรงหินที่เดิม ตรงที่มันดึง
มันโดนกูไปนัดหนึ่งอะ
มีตรงหินอะหินเล็กๆอะเพื่อระวังนะ
โอ้ย เกือบไปเกือบไป
กูดูหินตรงนี้อยู่ เนี่ย
前方に敵がいるよ。
เออกูดูหินตรงนี้กับเพื่อน
มีตัวหนึ่ง
อยู่
Enemies ahead!
เออ วงกินมันอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องวิ่งมา
มันมันเปลี่ยนปืนนะเพื่อน
อืม ตรงไหนดาวตรงหินเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องไปช่วยเพื่อนแน่นอน
มันออกมาดูให้เพื่อนมัน เห็นปะ
เฮ้อ
เหมือนเหมือนมันล่อให้เพื่อนมัน นี่ว่าต้องเหลืออีกตัวมอไซค์แน่เลย
สองวะ อยู่ตรงนี้ด้วย
前方に敵がいるよ。
เขาอาจจะลงน้ำหรือเปล่า
ระวังมันลงข้างล่างนะเว้ย อืมอืมอืม
มาโดด
เดินเฮ้ยไอ้วงอยู่กับเราเฉย อย่าโผล่ขึ้นมานะ
เฮ้ยเน็ตเป็นไรเนี่ย
แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันห้าตัว ต้องเหลือสอง
ไม่รู้อ่ะ เหลือตัวรถมอเตอร์ไซค์ปะ
มาแสดงว่าอยู่ข้างหลังเราแล้วล่ะ
ใช่แล้วอะมันขี่เมื่อกี้มันขี่มอไซค์สามรถมอไซค์คันเดียว ใครสโมกอะ
กูมกมกเก่งด้วย
แล้วอีตัวนี้ว่ายน้ำไปไหนแล้วอะ
<laughs> ไม่เห็นเลยอ่ะมึงปาระเบิดลงน้ำดิหลังกล่องปะวะกล่องไอ้ดับ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ หลังกล่องแน่ๆ
ไม่งั้นจะตายแน่
ไม่เปิดในคอม ปล่อยไหม ปล่อยไหม เดี๋ยวเรียกก็ได้ ฮัลโหลเพื่อน เอ้ยเขาเป็นจังหวะเลยอะเกิน
กูเคาะ
อืม
กูรู้เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เพื่อนอยู่ตรงไหนอะคะ
เอาเรื่อง
ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
ระวังตัวข้างหลังเผื่อมี
เพื่อนอยู่ เพื่อนอยู่ตรงไหนอะคะ
สายจุกปะเนี่ย
อืม
วงเดินละ
กูว่ามันอาจจะยอมตายวงก็ได้ ดีว่ะเอ้ยมีข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างเรา
เฮ้ยมันยิงเว้ยเอ้ามันไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อยู่ข้างล่างอะ
มันยิงไอ้ตัวนั้นแน่ๆเลยไอ้ตัวลงมอเตอร์ไซค์
ว้าย
อยู่ตรงไหน
ว้าย ว้าย
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เรียบร้อย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเบอร์
จริงเหรอ
อืมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
เบอร์สี่ลงไปยิงเหรอ
เนี่ยมึงเห็นปะ
อุ้ยอุ้ยกูตกเฉยเลย
เพื่อน เกลียดว่ะ ว้าย
สุดยอดสุดยอด
ไปละไปละ โคตรโหด หลายคนไปละหลายคน
เฮ้ยได้ที่หนึ่งครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย สนุกมาก โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับทุกคน